นี่คุณหัวเราะอะไรเหรอคะ
ขอโทษที พอดีผมไม่เคยเห็นใครแต่งชุดแบบนี้มาสัมภาษณ์งานเลยอ่ะ นี่เธอ ผมขอโทษนะที่ไปหัวเราะคุณแบบนั้นอ่ะ จริงๆแล้วชุดนี้ก็ดูสวยดีนะ
ขอบคุณค่ะ
เปิ้ล
เชอรี่
นี่เธอรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอเชอรี่
ใช่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนเชอรี่เองค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันมากนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยเด็กๆอะค่ะ แต่พอเชอรี่ย้ายมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วค่ะ
เชอรี่ ทำไมเธอพูดแบบนั้นน่ะ เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ
นี่เธอคิดไปเองหรือเปล่าว่าฉันเป็นเพื่อนรักเธออะ คนอย่างฉัน รสนิยมดีขนาดเนี้ย จะไปคบคนแบบเธอเป็นเพื่อนได้ยังไงล่ะ แล้ว ดูเธอแต่งตัวสิ กลัวไม่มีใครรู้หรือไงว่าเพิ่งลงมาจากดอยอะ
พอละพอละ เอาเป็นว่าใส่ชุดไหนก็สวยเหมือนกันแหละ ส่วนเธออะเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์งานกับฉันได้เลยนะ
ค่ะ
คุณห้าคะ ไม่เหมาะสมมั้งคะ ใส่ชุดแบบนี้มาสัมภาษณ์งานได้ยังไงอะคะ
คือ ฉันทำกระเป๋าหายอะค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ชุดที่ฉันใส่มานี่แหละค่ะ
นี่เชอรี่ เธอไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะ เธอจะมาเดือดร้อนอะไรด้วย บริษัทเราอะเลือกรับคนที่มีคุณภาพเข้ามาทำงาน ถ้าเขาทำงานได้ดีแล้วซื่อสัตย์อะเขาก็เป็นคนที่บริษัทเราควรเลือก ไป เข้าไปสัมภาษณ์งานได้
ว่าไงเฮียเปิ้ลสัมภาษณ์เป็นไงบ้าง
คุณห้าเขาตกลงรับฉันเข้าทำงานที่นี่แล้วแหละ แล้วก็บอกให้ฉันมาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ
ฉันก็ดีใจ ฉันจะได้เจอแกทุกวันเลยเนี่ย
เออแล้วแกมีที่พักหรือยังอะ
อย่าว่าแต่ที่พักเลย ตอนเนี้ย เหลือเงินอยู่20 บาท
อืม แกไม่ต้องเครียดนะ ฉันอะช่วยแกได้อยู่แล้ว เรื่องแค่นี้เอง งั้นเอางี้ ช่วงที่แกยังไม่ได้เงินเดือนเนี่ย แกก็ไปอยู่ห้องฉันก่อน ห้องฉันเนี่ยเตียงใหญ่ด้วยนะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
มีห้องน้ำในตัวด้วยเหรอ ห้องแบบไหนกันน่ะทำไมมีห้องน้ำในตัวด้วยอ่ะ
เออ นี่เยเปิลเดี๋ยวถ้าแกไปบ้านฉันเนี่ย แกก็จะได้ตื่นเต้นมากกว่านี้แน่นอน
จริงเหรอ ไปไปพาฉันไปหน่อยนะ
ไปสิ
ไหนบอกว่าไม่สนิทกันไง นั่นเชอรี่จะพาเปิ้ลไปไหนเนี่ย
เข้ามาสิ
ของพวกนี้แกซื้อเองหมดเลยเหรอ น่าจะแพงน่าดูเลย
นี่หน้าตาแกก็สวยนะ แต่ทำไมทำตัวบ้านนอกขนาดนี้เนี่ย
ก็ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาแหละ
อืมมานี่สิ ฉันพาไปดูห้องน้ำ
โอ้โห ห้องน้ำแกใหญ่จัง นี่คนในเมืองนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
งั้นเดี๋ยวแกอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วกัน เดี๋ยวฉันไปหาชุดมาให้แกใส่
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่อาบน้ำหรอก น้ำมันเย็นอะ
โอ้ย แกนี่นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องทำน้ำอุ่น เปิดปุ๊บอุ่นทันที ไม่เย็นหรอก ลองดูสิ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ธรรมดาแหละ มา นี่เดี๋ยวแกอาบน้ำก่อนละกัน ฉันละปวดหัวแกจริงๆเลย
โอ้ น้ำอุ่นจัง แกเป็นใครอ่ะ
ว้าว สาวบนดอยนี่สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาให้เสียเจิมให้นะ มา
นี่แกไปนะอย่ามาต้องตัวฉันอย่าเลยช่วยฉันด้วย ปล่อยฉันไปนะ อย่า นี่
เฮ้ย
ตายแล้วยีเปิ้ลไหนแกบอกว่าแกไม่สบายไงแล้วนี่อะไรอ่ะ ฉันเผลอแป๊บเดียวแกนัดผู้ชายเข้ามาในห้องฉันแล้วเหรอ
นี่แกพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้ด้วยซ้ำคุณห้าคุณห้าช่วยฉันด้วยผู้ชายคนนี้เขาจะข่มขืนฉัน
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าผู้หญิงที่หน้าตาใสซื่อแบบคุณอ่ะ จะทำเรื่องแบบนี้ ผมจะไม่อดทน เรื่องนี้เด็ดขาด
โอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยเชอรี่ นี่มันไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้นี่แกจะมาข่มขืนไอ้นางเนี่ย แล้วก็เสร็จไม่ใช่เหรอแล้วนี่ ทำไมฉันมาโดนต่อยเนี่ย โอ้ยเคลียร์กันเอาเองนะฉันไม่เอาละไปละไปแล้วเว้ย
คุณห้าคะไม่จริงนะคะมันโกหกอ่ะแล้วเชอรี่ก็ไม่รู้จักมันด้วยอ่ะ
ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆนะเชอรี่ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทผมอีกผมไล่คุณออก
คุณห้าคะคุณห้าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เชอรี่ผิดอะไรอ่ะ
ก็คุณมันโกหกหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์คุณคิดว่าผมหลอกง่ายมากใช่ไหม ผมรู้ตั้งนานแล้วว่าคุณอ่ะทำอะไรอยู่
นี่เสีย เอาให้หนักๆเลยนะ ตอนที่คุณห้ามาเห็นเขาจะได้เกลียดมันแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก
ได้สิเดี๋ยวเสียจัดให้
สวัสดีค่ะคุณห้า
ว่าไงเชอรี่
คือเปิ้ลเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะตัวร้อนมากเลยอะแล้วนี่ก็ดึกแล้วด้วยเชอรี่ไม่รู้จะทำไงดีอะค่ะก็เลยโทรหาคุณห้าเนี่ยแหละค่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปนะ
ค่ะที่หอพักเชอรี่เลยนะคะ
อืมโอเค
นี่คุณห้าตามพวกเรามาเหรอคะ
อืมใช่ถ้าผมไม่เอะใจอ่ะแล้วก็ตามมา ป่าเนี่ยเปิ้ลเพื่อนของคุณอ่ะคงจะเสร็จไอ้เสียบ้ากามแล้ว
เป็นเพราะแกคนเดียวเลย
เชอรี่ฉันไม่นึกเลยว่าเพื่อนที่ฉันรักจะทำแบบนี้กับฉัน ต่อไปเนี้ย ฉันไม่มีเพื่อนแบบแกอีก
เออ ฉันก็ไม่อยากมีเพื่อนแบบแกหรอกเพื่อนที่มาจากบ้านนอกมาจากบ้านดอยแบบแกเนี่ย คุณห้าเชื่อเชอรี่แล้วใช่ไหมคะ
ถอยไป เดี๋ยวผมจะพาเปิ้ลเขาไปอยู่ที่อื่น แล้วต่อไปเนี่ยอย่ามาแตะตัวเปิ้ลเขาอีก เพราะเปิ้ลเขาอ่ะเป็นคนของผม